สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับช่องโหว่อันดับที่ 1 ของ OWASP Top 10 2017 กันนะครับ ช่องโหว่อันดับที่ 1 A1 Injection รูปแบบการโจมตีนะครับแฮกเกอร์ป้อนคำสั่ง SQL หรือ OS Command เข้าสู่ระบบทำให้สามารถเรียกดูข้อมูล และนำไปสู่การควบคุมจากระยะไกลได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบการโจมตีนะครับของ SQL injection นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของการโจมตีด้วยช่องโหว่ SQL injection ที่สามารถ bypass login ได้นะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับแฮกเกอร์นะครับก็ได้ทำการทดสอบหน้า login นะครับว่ามีช่องโหว่ SQL injection หรือเปล่านะครับ ในตัวอย่างนะครับก็ได้ทำการใส่ user นะครับ user เป็น test นะครับรหัสผ่านก็เป็น test นะครับ ตามด้วย single quote นะครับ or แล้วก็ single quote แล้วก็1เท่ากับ1นะครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนที่แฮกเกอร์ทำการแทรกคำสั่ง SQL ลงไปนะครับ เมื่อทำการแทรกนะครับแฮกเกอร์ก็ได้ทำการล็อกอินนะครับ เมื่อล็อกอินเสร็จข้อมูลนะครับที่ทำการส่งไปนะครับ ก็จะถูกไปเข้าไปอยู่ใน SQL statement นะครับ ในส่วนขั้นตอนที่ 2 ตรงนี้นะครับ ก็จะต้องทำการรับค่าของ username นะครับ แล้วก็ password เข้ามานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อรับค่าเข้ามาตัว SQL statement นะครับ ก็จะทำการดึงข้อมูลนะครับ จากใน database ออกมา ในกรณีนี้นะครับแฮกเกอร์ใส่ user เป็น test นะครับ และรหัสผ่านเป็น test แล้วก็ single quote นะครับ or single quote 1เท่ากับ 1 ซึ่งจะมีการตรวจสอบนะครับ โดยการไปดึงข้อมูลจาก table user นะครับ โดยให้ดึงเฉพาะข้อมูลที่เป็น user test เท่านั้นและนะครับ และรหัสผ่านจะต้องตรงกับใน database ด้วย แต่ในที่นี้ ซึ่งแฮกเกอร์เขาไม่รู้อยู่แล้วครับว่า user กับ password ที่ถูกต้องคืออะไรใช่ไหมครับ เขาเลยทดสอบช่องโหว่ SQL injection โดยการแทรกคำสั่งตรงนี้เข้าไปนะครับ เมื่อส่งไปตรวจสอบใน Database นะครับ เงื่อนไขก็จะทำการ bypass ทันที เนื่องจากว่า เงื่อนไขตอนส่วนแรกนะครับ มันไม่ถูกต้องนะครับ เนื่องจากว่าในฐานข้อมูลไม่มี user test นั่นเองนะครับ แต่ที่สามารถ bypass ได้เนื่องจากมีการใช้ or นะครับ1เท่ากับ 1 ซึ่ง1เท่ากับ 1 เงื่อนไขเป็นจริงนะครับ เมื่อเป็นจริงก็ทำให้สามารถล็อกอิน bypass ได้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างแรกนะครับคร่าวๆนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่2นะครับ เกี่ยวกับ SQL injection เหมือนกัน แต่จะเป็นการโจมตีที่พารามิเตอร์นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้นะครับแฮกเกอร์ก็ได้ทำการ โจมตีไปที่ parameter ID นะครับ ซึ่งต้องทำการทดสอบก่อนว่า parameter ตรงนี้มีช่องโหว่หรือเปล่า โดยการใส่ single quote นะครับ ถ้าเกิดใส่ single quote แล้วมีข้อความ error เกิดขึ้นมา ก็แสดงว่าตรงจุดนี้น่าจะมีช่องโหว่ของ SQL injection นะครับ แต่อย่างภาพในตัวอย่างนะครับ ได้ทำการใส่ statement ของ SQL นะครับ เพิ่มเติมเข้าไปที่ พารามิเตอร์ตรงด้านหลัง ID นะครับ เป็นการส่งแบบ get method นะครับ เมื่อทำการส่งเข้าไปที่ฐานข้อมูลนะครับ ฐานข้อมูลก็จะทำการประมวลผล แล้วก็ไปดึงข้อมูลที่แฮกเกอร์ต้องการนะครับ ในส่วนนี้แฮกเกอร์ได้ใช้คำสั่ง union all select นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง concat ในการดึงนะครับ ดึงข้อมูลจากคอลัมน์ login นะครับ และคอลัมน์ของ password มาจาก table user นั่นเองนะครับทำให้แฮกเกอร์นั้นได้ข้อมูลในส่วนของ table user ออกมานะครับ อย่างในตัวอย่างก็จะได้ username ที่เป็น admin นะครับ แล้วก็รหัสผ่านที่ทำการ hash ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองเล่น lab กันนะครับ lab ส่วนนี้นะครับ ก็ทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์ตามหน้าจอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองสาธิตตัวอย่างแรกให้ดูนะครับ เป็น SQL injection โดยการ bypass login นะครับทำการติดตั้งKaliนะครับ ลงเครื่องของเราไว้นะครับสำหรับการติดตั้งนะครับ ติดตั้ง lab นะครับ ก็หลังจากที่ทุกคนได้ทำการดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องแล้วนะครับ วิธีการติดตั้ง lab ก็ไม่ยากครับ อันดับแรกก็ทำการเพิ่มนะครับ โดยการ new นะครับ virtual machine ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วตอนนี้เราก็กด next ได้เลยนะครับสำหรับการติดตั้งนะครับ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ จะเป็นไฟล์ ISO นะครับ เราก็ทำการ import เข้าไปนะครับ กด open นะครับ ทีนี้ก็กด next ได้เลยนะครับตัวนี้เราก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อของ VM นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตำแหน่งที่เก็บตัว VM นั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้แก้อะไรนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ กด next นะครับ ตรงนี้ก็กำหนดรูปแบบของการจัดเก็บไฟล์นะครับ อันนี้เราเลือกเป็นแบบ single file นะครับ เป็นไฟล์เดียวไปเลยนะครับ ขนาดนะครับเราก็ปรับเป็น 20 จิกตามที่เขาตั้งมาให้นะครับ กด next สำหรับnetwork adapter ตรงนี้ให้ทำการปรับนะครับ ก็คือของคนบางคนอาจจะเป็น bridge นะฮะ อันนี้ให้เราใช้เป็น NAT นะฮะ ปรับเป็น NAT โอเคส่วน RAM นะครับ จริงๆ RAM ไม่ต้องใช้ถึงขนาด2จิกนะครับ จริงๆ ใช้แค่จิกเดียวก็พอนะครับ เมื่อเสร็จแล้วครับก็ finish ได้เลยนะครับ จังหวะนี้ก็รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ระบบก็กำลังบูตขึ้นมานะครับ ตัว VM ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว VM ที่ใช้ในการโจมตี SQL injection แบบโจมตีที่ parameter นะครับ แต่ส่วนของที่เป็นฟอร์ม login นะครับ อันนี้ผมได้ทำโจทย์ไว้ต่างหากนะครับ เดี๋ยว หลังจากที่ ชมคลิปเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ ทำการส่งลิงก์ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้ทำการติดตั้งลงใน Ubuntu นะครับ เป็น Docker นะครับโอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมก็เอา IP จากเครื่องที่ผมเซตเอาไว้นะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างหน้าล็อกอินนะครับ ตามที่เราได้ ชมเมื่อสักครู่นี้นะครับ วิธีการโจมตีนะครับ วิธีการทดสอบนะครับ ว่ามีช่องโหว่หรือเปล่านะครับ ก็ลองทดสอบโดยการนะครับใส่ user จริงๆใส่ user อะไรก็ได้นะครับ ตรงส่วนนี้ผมลองทดสอบตรง ช่องของ username นะฮะ อันนี้ไม่ได้นะครับ หลังจากที่ทดสอบตรงช่อง username แล้วเราก็ลองช่อง password บ้างเหมือนกันนะครับ ใส่เหมือนกันเลยทั้ง user และ password นะครับ แล้วก็ทำการล็อกอิน นี่ฮะ ก็สามารถเข้าสู่ระบบได้ เรียบร้อยนะครับ เนื่องจากว่าตรงส่วนนี้เขามีการเขียนที่ ไม่ปลอดภัยนะครับทำให้สามารถ bypass เข้าไปได้นะครับ ทีนี้ถามว่า ในฐานข้อมูลเนี่ย มี user ตัวนี้หรือเปล่านะฮะ บอกได้เลยว่าไม่มีนะครับ เพราะว่าผมตอนที่ผมกำหนดไว้เนี่ย ผมกำหนดแค่ user ของ admin เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด ฐานข้อมูลให้ดูนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ Database ของหน้า Login เมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัว Database ชื่อ test นะครับ table user นะครับ ส่วนใน table user นะครับก็ จะมีข้อมูลอยู่แค่อันเดียวนะครับ ก็คือ username admin นะครับ แล้วก็รหัสผ่าน ตัวนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างช่องโหว่ ของการ bypass นะครับโดยใช้ช่องโหว่ของ SQL injection นะครับ ในการ bypass หน้า login นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง VM ตัวที่2นะครับ อันนี้ทุกคนก็ดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ อันนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราทำการเช็ค IP จากเครื่องเป้าหมายนะครับ โดยใช้คำสั่ง ifconfig นะครับ ในกรณีที่เราไม่รู้นะครับ สมมติเราติดตั้ง VM ไปแล้ว แล้วเราไม่รู้ว่าเครื่องนี้เป็น IP อะไรนะครับ เราก็สามารถใช้คำสั่งนะครับ ในการค้นหา IP ได้นะครับ คำสั่งที่ใช้ในการค้นหานะครับ ก็ใช้คำสั่งนี้นะครับ discover นะครับ แล้วก็เดี๋ยวโปรแกรมก็จะทำการค้นหานะครับ คือบางทีเนี่ย เครื่องที่เราเอามาติดตั้งเนี่ย มันอาจจะไม่ได้อยู่ในคลาสเดียวกันกับเรานะครับ โปรแกรมนี้ก็จะทำการค้นหาทุกคลาสเลยนะครับแต่ในที่นี้ครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเอา IP จาก ตรงส่วนนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็น 192.168.198.150 นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาตรวจสอบดูว่ามีพารามิเตอร์ตรงส่วนไหนที่ มีช่องโหว่ injection บ้างนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราเจอแล้ว นี่ช่องโหว่ตรงนี้นะครับเราก็ทำการทดสอบโดยการใส่ single quote นะครับ นี่ครับ ถ้าเราใส่ single quote แล้วครับ แล้วมีข้อความแบบนี้นะฮะ ขึ้น error อย่างนี้ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าน่าจะมีช่องโหว่ของ SQL injection นะครับ เมื่อมี error อย่างนี้ทำไงต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า SQL map นะครับ อย่างหน้านี้นะครับ คือ เราได้ IP นะฮะ นี่คือ IP ของเครื่องเป้าหมายนะครับ ก็ Ctrl C หยุดไปก่อนนะครับ ต่อไปเรามาดูคำสั่งนะครับ ที่เราจะใช้ในการทดสอบSQL injection นะครับ นั่นก็คือ SQL map นั่นเองนะครับ วิธีการนะครับก็พิมพ์ SQL map นะครับ -u นะครับ แล้วก็ใส่ URL ของเว็บนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ฟันหนูปิดนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็กำหนดว่าให้ค้นหาตัว Database นะครับ ว่าในนี้มี Database อะไรบ้างนะครับตอนนี้เราก็กด Enter นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับโปรแกรมก็บอกว่ากำลังทำการทดสอบนะครับ SQL injection ที่ parameter ID นะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะทำการ test ทีนี้เขาต้องการให้เรากำหนด level กับตัวตรงนี้นะครับ ตัว level นะฮะกับ risk นะฮะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องกำหนดก็ได้ครับ แล้วก็ enter ไปนะครับ ในส่วนนั้นถ้าเราจะกำหนดในกรณีที่ มันมีความยากในการโจมตีนะครับ เราสามารถเปลี่ยนจาก 1 เป็น 2 3 4 5 ได้นะครับ 5 นี่คือสูงสุดนะครับ มันก็จะมีท่ายากในการโจมตีนะครับ นี่ต้องได้อย่างนี้ ตรงส่วนนี้ก็ต้องการทดสอบอย่างอื่นไหม ก็ไม่เป็นไรครับ enter ไปเลยนะครับ โอเค เมื่อ enter เสร็จตอนนี้เราก็ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับ ก็ได้ทำการ แสดงข้อมูลออกมานะครับ พบ Database ทั้งหมด 2 Database ด้วยกันนะครับ มีตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวแรกก็เป็น information schema นะครับ แต่ตัวที่เราสนใจคือตัวนี้นะครับ น่าจะเป็น Database ของเว็บไซต์นั่นเองนะครับ ของเว็บไซต์นี้นะครับ Photobox นะฮะทีนี้เมื่อ เราเห็น Database แล้วนะครับ เราก็ทำการกำหนดนะฮะ fix ไปเลยว่าเราต้องการดูข้อมูลใน Database นี้นะครับโอเคนะครับ เราก็กำหนดไปเลยนะครับ ตรงนี้เรากำหนดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราอยากจะรู้ว่าใน Database นี้มี Table อะไรบ้างนะครับ เราก็ใส่เป็น Table นะฮะ Table แล้วเติม s ด้วยนะครับ กด Enter ครับรอบนี้แสดงผลรวดเร็วมากนะครับ ตอนนี้ก็เห็นทั้งหมด 3 Table ด้วยกันนะครับ ทีนี้ก็ Table ที่สนใจนะครับ ก็จะเป็น Table User นะครับผมก็ทำการกำหนดอีกนะครับ ต่อไปนะครับ ผมอยากจะดูคอลัมน์นะฮะ อยากรู้ว่าในนี้มีคอลัมน์อะไรบ้างนะฮะ ก็พิมพ์ตามนี้นะครับ ใส่คอลัมน์ โอเค ตอนนี้ก็มีทั้งหมด 3 คอลัมน์ด้วยกันนะครับ มี ID Login แล้วก็ Password นะครับ ทีนี้เราก็กำหนดว่าเราอยากจะเห็นข้อมูลนะครับใน login กับ password นะครับ ส่วน ID ผมไม่จำเป็นไม่อยากดูนะครับ ผมอยากดูแค่ login กับ password นะครับ เสร็จแล้วผมก็ทำการ dump นะครับ dump ออกมานะครับ ทีนี้ก็ enter ไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะทำการ crack นะครับ ผ่านด้วยตัว dictionary นะฮะ ทีนี้เขาให้เราเลือกนะครับ ผมก็เลือกเป็น default เลยในการใช้ dictionary ของตัว SQL Map นะครับเดี๋ยวผมก็ใส่ 1 enter ไปนะครับ common password enter ครับ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้ user นะครับ แล้วก็ password นะครับ ที่ได้ทำการ crack ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ลองทดสอบดูนะครับว่า user กับ password เนี้ยเอาไปใช้ login ในระบบได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผม copy password ตัวนี้ไว้นะครับ ลองกลับไปดูที่หน้า นี่ครับ มีหน้า admin นะครับ เราก็ลองเข้าสู่ระบบดูนะฮะ admin โอเคครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เราสามารถเข้าสู่ระบบได้ผ่านทางช่องโหว่ของ SQL injection นะครับสำหรับในจุดนี้นะครับ เมื่อมันเกิดช่องโหว่นะครับ เราสามารถที่จะป้องกันได้นะครับสำหรับในข้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการป้องกันนะครับ ว่าจะป้องกันอย่างไรนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เกิดจากตัว parameter ID นะครับ ที่ไฟล์ cat.php นะครับ งั้นเราก็ต้องทำการอุดช่องโหว่ในส่วนนี้นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูที่เครื่องที่มีช่องโหว่นะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนสิทธิ์เป็น root ก่อนนะครับ โอเค ต่อไปก็ไปดูไฟล์ที่ชื่อ cat นะครับ จุดนี้คือจุดที่เกิดช่องโหว่นะครับ เนื่องจากว่าอะไรนะครับ เนื่องจากว่ามีการรับค่า เมื่อมีการรับค่าเสร็จส่งไปทำการประมวลผลเลย โดยไม่มีการที่กรองก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่รับค่ามานั้นถูกต้องหรือเปล่านะครับ หรือเหมาะสมหรือไม่นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการป้องกันแบบง่ายๆนะครับ แบบง่ายๆ ป้องกันแบบง่ายๆนะครับทีนี้ผมได้เขียนโค้ดไว้แล้ว แต่ว่าให้ดู VM ที่ผมเตรียมไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโจทย์เดียวกันนะครับ นี่ครับ จะเป็นโจทย์เดียวกันนะฮะ แต่อันนี้ผมได้ทำการเตรียมวิธีการป้องกันไว้แล้วนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ที่ผมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ โค้ดในส่วนนี้นะครับ ผมใช้ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการตรวจสอบค่าที่รับเข้ามานะครับ โดยตรวจสอบว่าค่าที่รับเข้ามานี้เป็นเฉพาะตัวเลข0ถึง9หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ใช่0ถึง9นะครับ ก็จะให้แสดงข้อความ not found a photo ตัวนี้นะครับ เพราะว่าในการที่เกิดช่องโหว่ SQL injection เนี่ย จะมีการเว้นวรรคนะฮะ มีการใส่ single quote อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งทำให้สามารถเกิดช่องโหว่ได้นะครับ ผมก็เลยทำการใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า c type digit นะฮะ ตัวนี้ก็จะทำการตรวจสอบ0ถึง9นะครับ เฉพาะตัวเลขเท่านั้น ถ้าไม่ใช่ตัวเลขก็จะทำการ echo ข้อความออกมานะครับตอนนี้ผมทำการ save นะฮะ เดี๋ยว PM ตัวนี้นะครับ ผมขออนุญาตปิดไปเลยนะครับเดี๋ยวเช็ค IP สักครู่นะฮะตอนนี้ก็เป็น 135 โอเค โอเคนะฮะ135อ่ะเดี๋ยวผมจะลองทำการใส่ single quote นะครับ นี่ฮะ เมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดเรายังไม่ได้อุดช่องโหว่ใช่ไหมครับ ถ้าเราใส่ single quote นะครับ มันก็จะขึ้น error ขึ้นมา แต่ตอนนี้ไม่เกิด error แล้วนะครับ ผมได้ทำการตรวจสอบการรับค่าเรียบร้อยนะฮะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่คือเป็นการป้องกันนะครับ ถามว่าแล้วถ้าใช้ SQL Map นะครับ จะป้องกันได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน IP นะครับ พารามิเตอร์ตามนี้เลยเพราะมันเหมือนกันนะครับ 135 135 เดี๋ยวทดสอบดูนะครับ นี่ครับ ไม่สามารถเจาะได้นะครับ เนื่องจากว่าผมได้ทำการอุดช่องโหว่ตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ